ครับสวัสดีครับ
เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง ยังอยู่ที่นวพลฟาร์มนะครับมื้อนี้มีสำหรับเกษตรกรว่าของเพิ่นมีตัวราคาสูงๆนะครับในคอกในฟาร์มรุ่นราคาประหยัดบ่มีบ่นะครับมื้อนี้นะครับคุณพ่อเพิ่นว่ามีอยู่นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งคอก นะครับที่แยกออกมาเฮ็ดเป็นควายเกรดราคาประหยัดนะครับบ่แรง
แม่นครับ
นะครับพ่อแบ่งให้เกษตรกรเฮาไปต่อยอดไปเลี้ยงเอานะครับอาจจะเรียนหลักแสนมาเลยก็มาบอกกันหลักหมื่นนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปคุยกับคุณพ่อจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวด้วยนะครับพ่อ
ผมหมอที่ครับนายห้อยที่ครับ
ในห้อยที่เนาะ
ครับ
นะครับผมบ้านใดก็พ่อ
อยู่ดงพะยุงนี่แหละครับ
ดงพยุงตำบลดงพยุงเด้อพี่น้องอำเภอดอนจานเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ครับ 085ครับ
085
451ครับ
451
2625ครับ
2625นะครับเปิดราคาจากตัวก็พ่อ
ครับ สองตัวนี้นะครับแม่นี่เพิ่นได้สมบูรณ์ครับเพิ่งเอามาใหม่ครับ
เอาครับบ้านเดชสมบูรณ์ไปไหนเนาะเดี๋ยวจังเบิ้งนะครับทั้งเบิด2ตัวกับอยู่ในบ้านอีกบ่
ครับอยู่ฟาร์มในบ้านอีกครับ
อยู่ในบ้านอีกจักตัวครับ
3ตัวครับ
3ตัวเนาะ
ครับ
นะครับอยู่ในบ้านอีก3ตัวนะครับ
หลายตัวอยู่ครับที่มันมาเปิดครับ
แม่สาวเด้อพี่น้องสำหรับผู้อยากเอาควายแม่สาวไปเลี้ยงไปต่อยอดเอานะครับอายุจักปีละพ่อควาย
ครับ
มู่นี่
เพิ่งตัวละ7 เดือนนึงครับ8 เดือน
นะครับควายตัวละ7 เดือนครับพี่น้องอยากได้ควายแม่สาวนะครับรายละจักบาทละพ่อ
ที่เขา8 เดือนนี่ครับ บ่เปิดแพงหรอกครับเปิดตัวละ45,000นึงครับ
ตัวละ45,000ตัวนี้ก็ 45,000เนาะ
ครับ ครับต่อได้นิดหน่อย
ตัวนั้นก็ราคาซ้ำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกสายทางไหนล่ะพ่อควายบ้านๆนี่บ่
กล้วยบ้านๆเท่านี้แหละครับ
ควายบ้านๆนี่เนาะ
ครับ
นะครับควายบ้านๆนะครับผม สองสาวด้วยครับไล่ละ
ครับ
45เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไล่ละ45,000นะครับ
พี่ละ
แม่สาวนะครับ
ผมเบิ่งนะ
ก็
กล้วยมันหลายเลี้ยงบ่ทั่วถึงมันเลยครับ
อายุ ครับ 6-7 เดือนนี่เนาะพ่อเนาะ
อย่างมัน ครับ7 เดือนกว่าๆนี่นะครับ
6 เดือน 7 เดือนนะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับคู่แม่ลูกนี่นะพ่อขันมีผู้มักน้ำ
ก็เปิดคือเอาครับ
ว่าไว้ไล่เป็นไรพ่อ
โอ้ 13,000 นี่นะครับ
เอานะครับ13แม่เป็นออกมูลาเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ แม่มูลา
ออกมูลาแม่สูงเท่าไหร่กับพ่อ
สูง141บวกครับ
141บวกนะครับผมลูกใหญ่บ่ครับผม
ครับ ลูกเงี้ยคือเอาครับตัวนี้ครับ
ลูกใหญ่กาฬสินธุ์นะครับผมอันนี้ลูกสาวใหญ่กาฬสินธุ์เกิดจากแม่ สายมูลาครับพี่น้องมีเลือดมูลานะครับแม่141นะครับผมก็ถือว่าสูงใหญ่แน่นอนเปิดไว้13เด้อพี่น้องนะครับควายยังขาดน้ำเลี้ยงนะครับขันไผให้อาหารดีๆอาหารถึงส่วนสูงนะครับผ่านแล้วนะครับผมที่เหลือก็เป็นเรื่องของการให้อาหารเพื่อให้เติมเนื้อเติมยังเข้าไป
มูลาครับ แม่นครับ ครับ ครับต่อรองใหม่จังน้อยครับ ครับ ผสมให้เขาแล้วเพิ่งไปซื้อมาครับ
ลูกเพิ่นก็ถือว่า นาดีแล้วนะพ่อลูกตัวที่ไหนพ่อ
ตัวที่แรกครับ
ลูกแรก
ครับ
นะครับผมลูกแรก นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีก 2-3 ตัวอีกนะครับอยู่คอกเพิ่นนะครับผมกลุ่มนี้อยู่ล็อกนี้ก็มีแม่สาว2ตัวนะครับหรือว่าแม่ลูกอีกคมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่พุ่นอีกเจ้าตัวก็พ่อ3บ่ครับ
ครับ ครับ ครับ
อยู่พุ่นอีก3ตัวนะครับผม ครับผมมาเบิ้ง2ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง นะครับก็เป็นควายแม่สาวนะครับพี่น้อง2ตัวสุดท้ายเดี๋ยวไปฟังราคาน้ำกันนะครับตัวนี้เป็นแม่สาวอายุจักเดือนแล้วพ่อ
7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับตัวนี้7 เดือนสูงหลายไปไหนพ่อ
122ครับ
122นะครับควายสาว7 เดือนสายพันธุกรรมพ่อได้ก็ครับสายเพชรอุดรเนาะ
สายเพชรอุดรครับ
นะครับสายเพชรอุดรนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไปแล้วมาได้ครับ
เปิดไว้70,000ครับ
70,000 บาทครับพี่น้องราคาห้องต่อรองได้นะครับเป็น
ครับ
สำหรับผู้มักควายแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับควายแม่สาวนะครับ ตัวนี้7 เดือนนะครับพี่น้องนะครับเปิดไป 70,000 นะครับสายเพชรอุดรจุงยางให้เบิ้งได้พ่อนะครับ
ครับ มาลูกมา
ให้พ่อเพิ่น จุงยางให้เบิ้งจังหน่อยนะครับ สองตัวสุดท้ายแม่สาวครับพี่น้องสำหรับผู้เอาเด็กหน่อยไปเลี้ยงไปปั้นเอาด้วยครับพี่น้องนะครับเด็กหน่อยไปเลี้ยงไปปั้นเอา นะครับ ราคาห้องก็ยังต่อรองได้อีกอยู่นะครับผมก็ถือว่าใหญ่ไปหนาครับพี่น้องนะครับเลี้ยงควายแม่สาวก็ใหญ่ไปหนานะครับ เดี๋ยวเบิ้งตัวที่2นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับสุดท้ายนะครับแม่สาวตัวนี้อายุจักเดือนครับตัวนี้
ซ้ำกันครับ
ซ้ำกันเนาะ
ครับ
นะครับ อายุซ้ำกันก็คือ7 เดือนตัวนี้สายทางไหนครับ อันนี้ลูกเจ้าน้ำชัยนะครับน้ำชัยเป็นลูกเพชรอุดรเนาะเพชรอุดร อันนี้เป็นควายสาวส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้122นะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นดึงออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง122ส่วนสูง ราคาเปิดไว้หลายไปไหนก็ครับ
ราคา70,000คือกันครับ
ราคา 70,000 ซ้ำกันครับพี่น้องนะครับ70,000 บาทนะครับให้พ่อเพิ่นดึงไปให้เบิ้งนะครับ อันนี้คือราคาห้องยังต่อรองได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ อันนั้นเราต่อรองได้นะครับเรื่องรถไปส่งก็มีอยู่นะครับผม อันนี้ลูกเจ้า น้ำชัยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ส่วนสูง
122ครับ
122นะครับ122ผู้ใดสนใจก็อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยง 70,000 ครับพี่น้องยกคูอาจจะได้ราคาถูกก็นี่แหละครับพี่น้องนะครับจังมาต่อรองเพิ่นเอา
ครับ
นะครับกระดูกเนื้อหนังแข้งขาดีเบิดครับพี่น้อง นะครับรับประกันบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ท่ายดี บ่มีครับบ่มีครับ
เอานะครับสำหรับผู้มักแม่สาวเอาไปเลี้ยงเอาด้วยครับพี่น้อง
ท่ายดีนาดี ล่องล่ำดีครับ
ราคาห้องยังต่อรองได้อยู่เบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้ด้านล่างได้ครับพี่น้องนะครับด้านล่างสำหรับคลิปนี้ก็เปิดราคานะครับผมก็ฝากไว้พี่น้องนวพลฟาร์มนะครับมีทั้งเกรดสูงแล้วก็เกรดให้พี่น้องแบ่งไปเลี้ยงนะครับราคาก็ว่ากันนะครับ ลูกสาวใหญ่กาฬสินธุ์อีกตัวหนึ่งเนาะก้อนปีคลิปเนาะแต่ว่าได้เปิดนะครูแม่ลูกอันนี้ลูกใหญ่กาฬสินธุ์เกิดจากแม่สูงประมาณ130ครับพี่น้อง ลูกใหญ่กาฬสินธุ์เนี่ยจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
14 เดือนครับ
4 เดือนครับพี่น้องนะครับอันนี้ผลงานเจ้าใหญ่กาฬสินธุ์เกิดจากแม่ส่วนสูง130นะครับ บ่ทันได้เปิดราคาด้วยครับตัวนี้คุณพ่อเพิ่นว่าอยากเลี้ยงเบิ้งเพิ่นใหญ่จังหน่อยแม่เพิ่นผสมไปครับ
อยากเบิ่งซะก่อนครับ
แม่ท้องใหญ่กาฬสินธุ์อีกเนาะ
ครับ ครับสมกาฬไอ้ใหญ่กาฬสินธุ์ล่ะครับ
ผสมใหญ่กาฬสินธุ์ติดท้องแล้วเนาะ
ครับ ผสม
นะครับผมผู้ใดสนใจก็จะมาเบิ่งเอาด้วยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับมื้อนี้เปิดราคามาเยี่ยมชมนวพลฟาร์มสำหรับคลิปเปิดราคาให้พี่น้องพ่อได้แบ่งไปเลี้ยงนะครับถือใจก็อย่าลืมโทรมาหาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับจากลาพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับผมคลิปหน้าไปเยี่ยมไปชมฟาร์มใดฝากติดตามเรื่อยๆด้วยครับพี่น้องนะครับผมบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับมีหลากหลายนะครับผมเลี้ยงพัฒนาขอให้มีใจรักครับพี่น้องนะครับ นะครับเฮากับพัฒนาไปได้ทุกแบบแล้วครับพี่น้องนะครับอยู่ที่ การดูแลและวางแผนของเจ้าของนะครับว่าที่ให้เจ้าของเลี้ยงอยู่ได้บ่นะครับผม ก็สิเลี้ยงอาจจะเลี้ยงแบบ บ้านๆหรือเลี้ยงแบบราคาสูงนะครับก็ได้เบิดครับพี่น้องอยู่ที่เฮามีใจรักแล้วก็มีใจที่จะ สู้กับมันนะครับผมบ่ว่าเฮ็ดอิหยังก็สร้างนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากขอความดีๆไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องนะครับจากลาไปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ